สวัสดีครับดีครับมาคุยเล่นๆนะครับกำลังกลับบ้านนะครับไปออกกำลังกายหน่อยสวัสดีครับ700คนฮายยูดิง Where, where you go? Uh, I'm on the way home. Hmm? Yeah, I just back from hospital. Uh, um. Ah, you you work at bar again? Yeah, yeah, I'm working. Yeah, I wanna go to your bar and drink too much. But next month... Finish work. I wanna go to your bar and drink too much, you think? You like wine? Yeah, I can drink all. Wine, red wine, white wine, champagne, whiskey, beer. <laughs> I all, like all. All, uh, all alcohol. And you? How about you? What you like? White wine and the cocktail. Soju. Dojure. Cocktail. Cocktail. Yeah, I like it. What time do you finish for? Zero zero o'clock. Ten o'clock? Twelve? Twelve. Yeah. น่ารักมากครับยูดิงแอมเลยอ่ะแล้วมาให้ยูดิงเป็นเลขขาสองเดือนได้ไหม Can Can you come to my uh two secretary two month secretary two month two month secretary two month Two man, two, two Secretary, two man. Secretary. Yeah. Like secretary Kim, you know. Ah, you secretary, you ding. Bai putus. Seket, secretary. Secretary. <laughs> What? Hello Hana. Hana? Hana, yeah. Hi Hana. Hana is the Nikki collector number 2. Hana my sister. Sister? Yeah. Tomorrow, tomorrow I shoot with Hannah. อ๋อจริงจ I will go to whole, uh e r h e r e r e s t a u r a n t อือ Tomorrow <laughs> but when you work อุ้ยฮนา่าส่งอะไรมาส่งอะไรมา,มา but when you work พี่เบียพี่เบียค Hi. Hello, beer Hello. Hello, yeah. And you're Yeah. you beer brother? Yeah, I'm the Huahinamida. <laughs> Huahin? Yeah. And 안녕하세요. 안녕하세요. Hello. Hi, Hi. พี่เบียร์ครับกองฮาน่าบอกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบียร์หนูยังไม่ได้แต่งหน้าเลยยังไม่ได้แต่งหน้าเลยสวัสดีค่ะสู้เบบี้เฟซอ่ะฉันอาทจะก็อาจจะไม่ไดร็จสิ้นอ่ะดูมันน่าเออแต่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ด้วยมันใส่ไม่ได้นิกกี้อยู่ไหนนิกกี้อยู่บรอดกำลังกลับบ้าน อ๋อไปไหนมาอ๋อไปไปไป,ไปหาหมอมาดีใช่ไหมไปหาหมอทั้งหมอฟันทั้งหมอหัวเลยหมอสมเกียรติด้วยอ๋อทำไมมีแต่คนน่ารักทั้งเลยสวัสดีค่ะพี่เบียร์ยรกระชุม่มดีครับสวัสดีครับกระชุ่มกระชวยครับโอ้ <laughs> ชุ่มชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับกระชุ่มกระชวยพูดไม่ต้องดังๆังตัวเบาๆกระชุ่มกระชวยกระชุ่มกระชวยค่ะพีอ่อยู่ทะเลครับทะเล 너 편가짜 카레래. 려합, oh, the the beach is beautiful. Very beautiful, Yuding, y u d n m not number one, uh, number two sister. I'm number one hundred sister. h u n d r e d 응. 내가 알기로 number one 청푸, number two 하나인데? No, no, no. Number one 어 uh, 청푸, number two Yuding, number one h u n d r e 하나. พี่ไีร้อยขอตเรอยพี่กีพี่ีเดี๋้วมาทักเดี๋ยวว่ากัน้าทุกคนเดี๋ยวมาไหมอสคัดีค่ะเดีครับทกเ็ดทำไรฮาน่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่ชมพู่อะที่นัมเบอร์วันแล้วก็แล้วก็ฮาน่านัมเบอร์ทูแลฮาน่าบอกว่าฮาน่านัมเบอร์หนึ่งร้อย แล้วยูดิงอะน้ำประทูแล okay. ้วยูดิงถามว่าใช่ไหมนิกกี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมไปรับคุณนะที่ผมรู้แล้วนิกกี้ตอบยูดิงก่อนวัดอาหารวัดยูดิงวัดฮานาฮานาฮานาก็ชวนฮานาก็ชวนยูดิงมาสิยูดิงน้ำประทู yes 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 นิกกี้อืม yes ยู่ิงนเบเยเตรียมขึ้นละโอเคอ่าอ่าลิคี้เซยยูคอมทูไทยแลนด์ยูนัมเบอร์วันอ๋อรึเปล่อ้ยยูิ้คอมทูไทยแลนด์ยูิ้นัมเบอร์วโอเคเ็ก o n e กูทูไทยแลนด์โอเดนหน้าเดยังไทยไทยนะคะบอกได้จ่ะหน่าแล้วนี่นอนอยู่ใช่ไหมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย อ๋อโอเคจ้าไปนอนนะจ้าฮาน่าจ๋าอ๋อเราเอาค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้โอเคซีอ์ยูดิงอนนี้ไปกันค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปถ่ายแฟนเดย์กับฮาน่านะครับเอฟซีครับ tomorrow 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 I have to shoot l i k e แฟนเดย์คอนเทนต์วิทานะอ๋อเรียนคนนี้เพราะว่า very friendly yeah she very really friendly and she very nice nice girl ดีคี่ดูดีคี่ดีคี่ friendly friendly but uh no good boy อะ h no <Why? S 1> good boy <Why? S 1> but friendly friendly but no good boy why do you like good boy Yes. We have food boy me <laughs> <laughs> I go to work. Okay, you have to go work, right? Bye. Okay, bye-bye.